สิบสองไร่ฮอดเฮียน
สองร้อยฮอดยังอยู่หลุม
มันสิลบจังได๋ซื้อเดียวหนึง
ไปไปบ้าบ่
บ้าจังได๋
ผมเอาเงินน้ำข่อย
ไปเหรอ ผู้ใดมาเอาเงินข่อยบ่เห็นนำมันนี่
ได้กันเท่าไหร่ละครับเนี่ย
อ่าสิบสองพันครับ
สิบสองเอา ของคุณยายอูบ่
งาน
<laughs> เอาหมานหมานแล้วยายอู
ซื้อไปกินไปเบิ่งกันอย่างว่า
ครับ พี่น้องไม่ใส่เนาะครับเนาะหาเบิ่งงัว
มาจาก บ้านบึงโน่นจ้า
โอ้เบิ่งโนโคกสีนี่
จ้าใกล้ๆนี่ล่ะ
ครับ ได้และบ่
ได้คู่หนึงแล้ว
อืม ได้ได้งัวแบบไรครับเขาได้
แม่ลูก
โอ้โคมหนึ่งหลายไปได้ละครับ
สามหมื่นสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดของผู้ใดเนาะได้ของผู้ใดห้อยใดจากบ่
ห้อยทุ่ม
โอ้ห้อยทมงัวงาม เอา เดี๋ยวสิไปถาม ข่าวเราเบิ่งอยู่เราได้แบบใด
สบายใจฟาร์ม
แมนครับแมน
โอ้ติดตามตลอด
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
เอฟ ซี ติ
ตัวนี้เป็นยังไงหั่นล่ะ
ตัวนี้ก็สถานะท้องครับเพิ่นว่า
มัน ประกันมันบ่หรือจังได หรือว่า
ท้องมาได้ครับผมก็บ่ได้ตรวจคือกัน
บ่ทันได้ตรวจ
ครับเพิ่นก็ว่า
จักเดือน
เพิ่นว่าท้องมันสิออกเดือนปีใหม่นี่แหละครับเพิ่นว่า
เดือนนี้ตุลาพฤศจิกาธันวาก็น่าก็สิก็สิประมาณเจ็ดเดือน
ครับประมาณนี้
คันมันจกกะเห็นชัด กูรูต่ำมือ
กัดมือไปแล้วครับ
ครับ สมหยังล่ะครับนี่
สมใบนะครับสมหลอด
สมใบสมหลอด
เพิ่นบ่ได้เอาใบมานำผมก็จักสิว่าจังได๋
ครับ
ซื้อไปตามเนื้อผ้ามันล่ะครับ
ตีเป็นสมโตก็ได้พี่น้องถ้าถ้าเพิ่นบ่มีใบให้กะ
ดำอยู่แต่ว่าหางครับเหลือง
ครับท่ายดีหางยาว ท้องประมาณเจ็ดเดือน เปิดเท่าไหร่ล่ะล่ะ
เป็นสี่หมื่นสามพันครับ
สี่สิบสาม
ครับผม
ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะ
งัวแม่สาวลูกแรกครับ
ครับ ไอ้สูงเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่นะครับ
ร้อยสี่สิบกว่าหนาตึ๊บครับพี่น้อง ทั้งหนาทั้งสีนี่บ่มีหม่องตีครับ
ถือน้ำมันหนามันยังนี่แหละ
ครับ เมืองไทยเด้อพี่น้องตัวนี้ ลูกแรกพร้อม
ไผ่สร้าง
สี่สิบสาม
ครับ
ผู้ได้ต่อได้
ครับ
อ่า
ผมนั่นก็
แล้วก็
ห้าเดือนครับ
โคมสองได้สาม
ครับ
ลูก
สี่หมื่นสามเดือนครับผมนั่น
สองได้สามนี่สี่หมื่นสามเพื่อกัน จัก จักเดือนนี่ตัวนี้ ห้าเดือน ประกันบ่ตัวนี้
คือกันนั่นแหละครับ
ก็คุยกันอ่า
ผมว่างแล้วผมก็ซื้ออยู่นี่
บ่ทันได้ตรวจเนาะครับเนาะอ่าก็มาคุยกันเบิ่งครับพี่น้องถ้าอยากตรวจอยากมั่นใจ
พันกว่าบาท
ลูกนี่ ลูกหยังหัวจักบ่นี่ตัวนี้
ลูก มันก็บ่ฮู้จักนะครับว่าลูก
ก็บ่ได้ซื้อไปเนาะ
ครับแต่ว่ามันงามผมก็ซื้อรถนะ
ครับ ตัวนี้ตอนนี้ออกดำครับ แต่ว่าคิดว่าใหญ่มานี่สีสีมีแดงอยู่ครับนี่สีออกสีมุมมักตาลครับ
สีเขียว
ลูกตัวผู้ ได้อีกเดือนเนาะนี่เนาะ
ประมาณเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
เจ็ดเดือนเนาะ เจ็ดแปดเดือนเอ้า ทางในนี่ห้าเดือน เท่าไดก่อนนี่ สี่สิบ
สี่สิบสามครับ
สี่สิบสามซ้ำกัน
ยางละสี่สิบสาม
กับอ่า ซ้ำกันกับอ่าแม่มัน
ครับ ต่อรองได้ครับ
อ่ะ เบอร์โทรนี่ล่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด
ครับผม
หอยเน็ตวลิต
หอยเนียดครับ
ครับผม
ตาดพวง
อ่ะฝากไว้ครับผม
ครับ
มักแม่ม่านหรือมักเอ่อโคมลูกตัวผู้ แล้วก็แม่ม่านครับจุดสองในสามก็มาคุยกับน้องคนเบิ่งครับผม มีหยังเอ่ออยากสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามกับห้อยเพิ่นเด้อพี่น้องถ้าผมถามข้อมูลให้บ่เบิดก็ได้ นี่เอาเบิ่งท้ายตัวนี้ครับ ตัวนั้นสูงเท่าไหร่ได้บัดบ่ผมลืมถามตัวละ
ประมาณร้อยสี่สิบสามสี่สี่
ร้อยสี่สิบบวกเนาะอ่ะตัวนี้ก็สิประมาณ
สามเจ็ดประมาณนี้
ตัวนี้ร้อยสามห้าบวกเอาฝากพี่น้องไว้ครับลืมถามความสูงเพิ่น
ลูกที่ลูกที่สามในท้องครับ
ครับข้าแต่อ่อนซ้อนแม่ม่านอยู่พี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ได้ถามความสูง <laughs> เอาเบิ่งห้อยเบ้นครับพี่น้องมาเบิ่ง ทั้งนี้ก่อนพี่น้อง ของห้อยเบ้นมีแม่นางกับแม่ลูกครับ แม่นางติดด่างครับคอด่าง แต่ว่าสูงดีได้วัดบ่เบ้นตัวนี้
บ่ได้วัดเลยครับ
บ่ได้วัด ร้อยสี่สิบบวกอยู่พี่น้อง ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามคิดว่าบ่ขาดแม่นี่เครื่องดำครับ โครงสร้างดีพี่น้อง โบสครบอยู่แต่ว่าติดด่างจักหน่อยเปิดเท่าได้ล่ะแม่อันนางเขา
เปิดได้สามสิบหกครับ
สามสิบหก
ครับ
ทับสมไปตอนนี้
ยั่งครับ
บอลบอลทับมันสมเนาะอ่ะพี่น้องเอาไปก็ไปดูแลแล้วก็อยากได้หยังก็ไปทับไปสมเอาครับ อ่าแล้วก็โคมลูกโตแม่ ลูกแรกหรือลูกสองตัวนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง ลูกแดงครับแดงแดงเข้มก็แม่ แม่ในสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นพี่น้อง งอยโพนอยู่เบื้องยากจักหน่อย ลูกเครื่องเครื่องดำบ่เนาะ มันกันนะนางหน่อยนี่ เอาลูกเครื่องดำครับแม่เครื่องอม ทรงลูก ทรงลูกเครื่องดำครับแม่นี่ ลูกแรกลูกตัวเมียอ่าแม่ท้องว่าง
ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะ
ตัวนั้นเปิดได้สามสิบ
สามสามเท่าไหร่ก็
สามสิบห้า
สามห้าผู้ใดต่อได้เนาะ
ครับ
อ่าแม่แม่ นางนี่เท่าไหร่ก็
สามสิบหกครับ
สามสิบหกผู้ใดต่อได้คือกัน
ครับ
อ่ะเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เจ็ดแปดครับ
หอยเบนเนาะเจริญศิลป์เอ้าขอบคุณหลายๆครับผมครับฝากหอยเบนไว้ครับพี่น้องจัดลูกตัวแม่กับแม่นางมาฝากพี่น้องครับผม เบิ่งหอยใหญ่ครับพื้นนี่ บ่เห็นอันออกโทรทัศน์หลายนัดแล้วหอยใหญ่
อืมมันเอามามันบ่ทันได้ออกเลยเอามามันได้ขายแต่เช้ามื้อ้นี้มันบ่ทันได้ขายมันเลยเลย
มื้อนี้ โอ หมานตลอด ครับ
อยู่ งัวหลายงัวหลาย
อ่ามื้อนี้จัดจัดหยังก่อนครับมาฝากพี่น้อง
จัดแม่นางแดงๆนี่แหละครับแม่ม่าน
แม่นาง
แม่แม่ม่านท้องแรก
อ่าทับสมไปแล้ววะเถอะ
สมไปแล้วครับแต่ว่ามันบ่ได้เอาใบมาบักอิหยังอเมริกันหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรืออิหยังนี่แหละ
สมใบสมหลอดเนาะเจ้า
ครับ
อ่า
ว่าแม่นอเมริกันหยังเหรอเจ้าชื่อได้ปะ
ผมก็บ่แน่ใจครับเพราะว่าอเมริกันนี่ก็หลายโตอยู่ อ่าแต่ว่ามีใบมีหลอดอยู่เนาะ
มีมีครับมี
อ่าพี่น้องก็โซโทรมาสอบถามเบิ่งอีกเทื่อนึงอ่าว่า
ใบมันก็อยู่
พอใดแน่ๆครับผมก็บ่กล้าไปฟันธงว่าพอใด
ใบมันว่างไว้หลังตู้เย็น
อ่า
หลังตู้เย็นอยู่บ้านผมไม่ได้ถือมา
ครับแม่มันท้องแรก
ครับต้องแรกครับ
โดนมาได้ครับทับไป
สามเดือนแล้ว
สามเดือน
ครับ
บ่ทันตรวจเนาะ
ตรวจแล้วครับตรวจแล้วตรวจแล้วครับ
ตรวจแล้ว ตรวจท้องเรียบร้อยนี่พี่น้องอ่ามีหลักฐานการ
มีวิดีโอพร้อม ครับมีมีหลักฐานการตรวจเรียบร้อย
ตรวจการ การซ้าวพร้อม
ครับครับ
ประกันท้องเนาะ
ประกันได้ครับ
อ่า ท้องแรกประกันท้อง สมใบสมหลอด
มีเรียบร้อย
สามเดือน หางยาวครับ ลากดินแม่นี่ สูงเท่าไหร่ครับได้วัดบ่
อยู่บ่ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดอยู่บ่
ร้อยสี่สิบบวกลบก็น่าจะได้อยู่ครับเอ๋อตีกลมๆครับร้อยสี่สิบบวกลบ
น่าจะได้อยู่ตีประมาณนี้แหละ
ประกันท้องประกันม่านประกันตำนี้อ่าทุกอย่าง
มีขาโต๊ะครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
เปิดไว้สามหมื่นครับ
เพียงเพียง
ครับต่อรองได้จักหน่อย
ยังคุยได้อีกอยู่
ได้จักหน่อย
โอ้พอฟังเลยครับเด้อพี่น้อง
ก็คุยกันได้อยู่มันมีตำหนิอย่างมัน
ครับ แม่ม่านประกันท้อง
มองงานมันซื้อบ่ได้แพงกันเลยขายเกษตรกรน่ะราคากัน
ครับ ท้องแรกพร้อมเด้อพี่น้องนี่อ่าเลี้ยงได้ยาวๆให้ลูกให้เต้าอีกหลายตัวเลยครับนี่ อ่ะมีตัวเดียวป่ะครับ
ครับเอามาตัวเดียวครับมื้อนี้
เอาเขียนแขนเลยพี่น้องเบอร์โทรนะครับผม
ครับศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง
ห้อยใหญ่สว่างนี่แหละครับ
หอยใหญ่สว่างเนาะครับเนาะจัดแม่ม่านประกันทองมาให้เอาขอบคุณครับหอยใหญ่
ครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะฝากแม่ม่านไว้ครับพี่น้อง ใบหลอดเอ่อเพิ่นใส่หยังไว้ก็มาคุยกับเพิ่นอ่าสอบถามกันเนี่ยชัดอีกเทื่อนึงครับผมเอ๋อเบิ่งหอยทมครับมื้อนี้
งัวผมก็
ครับผม
พ้อกันอีกแล้ว
จัดมาอันนี้ขายแล้วนะครับพี่น้องนี่แม่ลูกที่ทายไปหมู่บ้านนี่ขายแล้วแม่กับลูก
เห็นนั่นพี่น้องเพิ่นเว้าอยู่ทางบ้านบึงโนบ่เพิ่นว่า
ครับ ครับ
อ่าเพิ่นได้น้ำห้อยทมไปเลี้ยงแล้ว
โคมนี่ครับขายเพิ่นตัวนึงอันนี้แม่ท้องนะครับเด้อนี่เด้อ
หมาน หมานไปโคมหนึงแล้ว
ครับผมแม่ท้องครับพี่น้อง ประกันท้องครับผมพี่น้องสิตรวจกับตรวจรวดวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมครับผม
ยี่สิบแปดตุลามื้อนี้วันที่สิบเจ็ดล่ะเอา
ครับผม ครับผมนี่ครับใบสมใบหลอดเพิ่นมีครับผมเนาะ
อีกประมาณ อีกประมาณสิบกว่ามื้อ
ครับผมอีกสิบกว่ามือจบกันสิปูห้อยเลือดไปคือสิบ่ทันเนาะหัวหน้าเนาะ
บ่ทันละครับหา
บ่ทันหรอกครับต้องไปหาต้องไปหาเก็บน้ำพีน้ำนองเนาะครับผม
หาเก็บ หาเก็บหาขอเอา
ครับผม ไอ้ท้องประกันท้องประกันครับมันสิตรวจกับตรวจได้เลยครับผม
ประกันท้องเนาะครับเนาะ ใส่ใส่ยังก็ครับนี่
นี่ครับผมพอพันเพิ่นครับพี่น้องครับ พอพันนะครับเด้อ
เจ้ายังกรณีเอ้าเจ้าแดงอลังการครับพี่น้องเอ็ม
เรื่องอลังการนะครับผมนี่
บีหนึ่งหนึ่งสองครับ
ครับมือขวาดมือสมมีครับผม
วันที่คลอดยี่สิบแปดตุลาหกหกนี่พี่น้องใบหลอดครบเอกสารครบ
ครับผมแม่นครับ ใบหลอดครบเอกสารครบเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
แม่เบิ่งทั้งนี้นี่ออกคักเลยพี่น้องนี่
นมอยากลงแน่ละเด้ครับพี่น้องขันนมลงมันออกมาได้งัวแม่เก่าบ่งัวแม่ใหม่เด้
คิดคิดว่าเป็นตัวหยังก็ตัวผู้หรือตัวแม่ก็ตัวนี้คิดว่าตัวแม่
ตัวแม่ครับผมนมสี่ขึ้นหลังครับพี่น้อง
นี่
นมสี่ไปหน้าตัวผู้เด้อครับเด้อ นมสี่ขึ้นหลังตัวแม่ครับพี่น้องเด้อออกตัวแม่
เออ บอกปานนั่นล่ะพี่น้องลูกที่ใดครับในท้องตัวนี้
ลูกที่ บอกตรงๆนะครับผมว่าต้องตัวพี่ตัวน้องลูกที่สามในห้องนะครับผม
ลูกที่สามนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบครับ
ลูกที่สาม ครับผม อันนี้
เปิดเท่าไหร่ครับแม่มัน
เปิดไว้สี่หมื่นพันครับผม
สี่สิบหนึ่ง
ครับสี่หมื่นหนึ่งพันบาทเพียงพี่น้องต่อนะครับ
อ่า
พี่น้อง
คุยได้ต่อได้เนาะอ่ะกระจังมาคุยเอาครับใกล้ไกล
ครับ อันนี้ครับแม่แม่สาวครับพี่น้องตัวนี้มาไหมครับพี่น้องตัวนี้
อ่ะ แม่นาง
ตัวนี้มาใหม่
งัวงามครับเครื่องดำท้ายดี
นี่ของแท้ครับวงครับ
สูงร้อยสี่สิบกว่าครับตัวนี้
สี่สิบห้าบ่ขาดครับพี่น้องเนาะ
ร้อยสี่สิบห้านาะครับเนาะอ่ะบวกลบครับ
บ่ขาด แต่ว่าสมเลยนะครับ
มันแล้ว
ครับ
ทับทับหยังไหมครับตัวนี้
ทับตูครับผมทับตูนะครับว่าแม่สาวให้พี่น้องทับตูไว้ครับผม
ทับตัวเด้อ เออทับตัวว่าต้องห่วง
อ่าท้องแรก
มันยังบ่มีปัญหา
ทับโตอ่าเอาเอาชัวร์เนาะครับเนาะเอาสมไว้เอาชัวร์
ท้องแรกทับตูครับผม ครับเอาชั่วๆเลยครับผม คือพี่น้องสิตรวจกับตรวจได้นะครับเพราะสามเดือนกว่า
เข้าไปโดนมาไหนครับได้โดนมาไหน
สามเดือนกว่านะครับ
สามเดือนกว่าโอ้
สามเดือนสี่
เดือน
ค่า
ชัดเจนครับ
สี่ค่าเลยครับพี่น้อง
บ่ว่าสิ
มันชัดเจนแล้วเนอะไหม
ครับบ่ว่าสิเศร้าหรือว่าสิโจกกะ
อืมเฮ็ดจังได๋หมด
ครับก็คือจะเห็นนั่นแหละครับพี่น้อง
ชัดครับสามเดือน ครับ
ว่านุ่มมันลงแล้วนะ
แข้งขาประกันให้นะครับด้วยแข้งขาทุกขั้นตอน
ประกันตำนี้ทุกอย่าง
เออนมงามพร้อมนมสีเต้าบ่มีแฝดบ่มีติง
ทางสุดดูทางหลอดคือว่าประกันให้พี่ให้น้องนะครับ ผมอันนี้เนาะครับ
ครับพี่น้องอยากตรวจก็มาคุยกันเบิ้งครับ
เออ
ครับผมคำพี่น้องบ่
ตัวนี้
นิสัยดี
ตรวจครับว่าไปยังครับเพราะว่ามันมันมันได้มัน
ถ้าบ่ตรวจก็ประกันให้ปะ
ประกันให้ครับ
ประกันคือเขา
อ่าประกันให้เนาะ
ประกันคือเก่าครับพี่น้อง
เพราะว่ามันชัดเจนแล้วนะ
ลำตัวยาวอาลาดครับโครงสร้างดีสูงดี
ครับตัวล่ำตัวเง่าครับ ผมตัวนี้นะครับ
เปิดเท่าไรครับแม่ม่านทองแรก
เปิดไปสี่หมื่นเจ็ดพันนะครับ ราคาเปิดนะครับพี่น้องต่อรองเอานะครับเด้อเปิดไปสี่หมื่นเจ็ดราคาเปิดนะครับ
สี่สิบเจ็ด อ่ะ กะ
พี่น้อง
ครับ
พี่น้องโทรสอบถามได้ครับผมคือว่าร้อยโลเสียงฟงฟรีอยู่แล้วครับ
ไก่ไก่กะมาคุยกันเบิ้งเนาะครับเนาะ
ผมมันได้ร้อยหนึ่งผมกระทรวงคือเก่า
ครับผม ครับเบิร์ดแล้วบอครับนี่
กำไรสองสามร้อยเบิร์ดแล้วครับนี่สองตัวครับ
อ่ะเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับพี่น้อง
หอยทมสว่างเนาะครับเนาะ
ครับห้อยทมสว่างนะครับพี่น้องโทรสอบถามเลยนะครับเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วมักจะได้สอบไปได้กันครับผมสวัสดีครับ
อ่า ขอบคุณครับผมอ่ะฝากหอยทมไว้ครับพี่น้อง โอ้แม่ใหญ่ๆนี่ของไฟนะครับเนาะ
ห้อยเอก ห้อยเอกลงไป
ครับ
ใกล้ๆกันมันยังไม่ได้จูงไป
สายงัวงาม เฮ็ดจังได๋กับปลาบ่ได้เนาะหอยเอกเนาะ <laughs> เหลียวเบิ่งมัน
ครับผม <laughs>
มีแห้งหูมีแห้งตาเบิ่งงัวงาม <laughs> มันสิถึกสิแพงก็จัดแดงไว้ก่อน อ่า แม่นี่สถานะเป็นจังไดครับตอนนี้
สถานะเพิ่งผสมครับ
เพิ่งผสมสมหยังครับไว้
ครับผมผสมซีไวหนึ่งสามครับ
ซี วาย หนึ่งสามสาม
ครับผม
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดครับ
ผ่านรอบไปครับ
ยังครับ
อ่ายังบ่ผ่านรอบเนาะอ๋อ
สมวันที่สามครับ
ครับตอนนี้ก็คุยกันท้องว่างซะก่อน
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับได้วัดไป
สูงร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามวัดเรียบร้อยครับพี่น้องตอนนี้ประกันตำนี้ให้เนาะพวกแข้งขา
ครับผม ประกันทุกอย่างครับ
ครับ เนี่ยมีป่านจักหน่อยครับอยู่เลาะ กกหูพะนะ
ครับ
เครื่องดำแต่ว่าติดโบสให้แล้วเครื่องดำแข้งดำหูดำ เปิดเท่าไหร่ครับแม่บอกเขา
เปิดไปสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าเนาะ
ครับผม
เอาเอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องอ่าครับ ซี วาย หนึ่งสามสามไว้บ่ทัน ผ่านรอบครับพี่น้องไปรุ่นไปรุ่น เนื้อตัวดีครับ สีสันดีเกลี้ยงเก่าครับ เอาเบิ่งเบิ่งไทยกันนะพี่น้อง เบิ่งไทยเจ็กบาทกันนะเบิ่งหางครับเครื่องดำ เปิดอยู่สี่สิบเท่าไหร่ก็ล่ะ
สี่สิบห้าครับ
สี่ห้า
ครับผม
อ่ากลับมาคุยเอานะครับเนาะ
ครับต่อรองกันได้ครับ
ครับมีตัวเดียว
นี่ตัวเดียวครับวันนี้ครับ
อ่าแขนแขนคือกัน
ครับ
เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ศูนย์เจ็ดเก้าสาม
ครับผม
ห้อยเอกงัวงามเนาะทางสว่างเขานี่
ครับ ครับผม
อ่ะขอบคุณครับผมฝากห้อยเอกไว้ครับพี่น้อง นี่จัดมาอีกงัวงามอีกตัวหนึ่งครับพอทินงัวงาม ตัวนี้เป็นยังไงพ่อสถานะเพิ่น
สถานะนี่ก็
ครับสมไป
รุ่นรุ่น เออรุ่นเรา บ่ยืนยันคักแน่บ่กล้า
หมายหมายความว่าไงพ่อทับสมไปหรือว่าจังได
มันสมมาแล้วแต่ว่ามันเจ้าก็ว่ามันมันมันติดแล้วแต่ว่าเขาก็บ่ได้
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าทับสมมาแล้ว สมหยังล่ะพ่อ
สมโต
สมโตได้โดนมาได้
ได้สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่าเนาะฮะ ได้รุ่นครับพี่น้องสองเดือนกว่าแล้ว
อืมได้รุ่น
สูง
ร้อยสามสิบบวกนี่ละ
โอ้ยบ่แม่นร้อยบ่แม่นร้อยสามสิบแล้วพ่อรุ่นนี้
ร้อยสี่ ร้อยสี่บ่ ร้อยสี่เยอะเนาะ
ร้อยสี่สิบห้าขึ้นแล้วพี่น้อง
ว่านั่นหนู
ครับ
มันตัวใหญ่มันเบิ่งคือมันเตี้ยเนาะ
โอ้ยแต่เบิ่งตัวแต่ตัวนั่นก็ยังร้อยสี่สิบแล้วพ่อ
มันมันตัวใหญ่เขาเหลียวเบิ่งมันคือเตี้ย
ครับห้อยเอกว่าอยู่วังหันอ่า แต่ตัวนั่นก็ร้อยสี่สิบห้าของห้อยทมนั่น
เหลียวมันตัวใหญ่มันเหลอคืองัวเตี้ยเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็สิประมาณร้อยสี่สิบห้าขึ้นครับพี่น้อง เกือบร้อยห้าสิบพุ่นละบวกลบครับพี่น้องหนอกดีว่างัวผูยาวอลาดครับใหญ่ยาว ลูกที่สองหรือที่สามพ่อถามี
บ่ประมาณบ่เกินสองตัวหรอก
คิดว่าลูกที่สองเนาะพ่อเนาะ
คิดว่า
ครับว่ามันโค้งสร้างไงครับพี่น้อง เครื่องดำ
ลูกเกิกมันน่ะมันขายออกไปแล้ว
เครื่องดำท่าใหญ่โอ้ลูกตัวก้อนนี่ตัวผูเนาะพ่อเนาะ ปล่อยออกไป ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างเนาะพ่อเนาะพวกแข้งขาพวกมดลูก
นี่อย่างเขาเขาก็ถอนนี่หรอกแข้งขาตาโบโล
ครับ
ตาโบโลว่าบอด
นี่ ครับ หางนี่ก็สุดยอดครับเกือบลากดินตัวนี้ก็ได้
งาม ดีดี้
โอ มีเมือกมีเมือกออกอยู่เครื่องเพิ่นเลยเด้อพี่น้องอ่ะได้รุ่นครับได้รุ่น แต่ว่าก็บ่ทันตรวจทันเช็คก็บ่ทันประกันกัน
มันได้ตรวจ
ครับเปิดเท่าใดพ่อ
เปิดไปสี่หมื่นพวกวัวนี่ละสี่หมื่นต้นๆนี่ละ
สี่หมื่น
เออ
ต้นต้นต้นเท่าใดพ่อ
ห้าพัน
สี่สิบห้าเนาะ
สี่สิบห้าต่อรอง
ฮะก็มาคุยเอาครับพี่น้อง
ต่อได้หมดมือ
ต่อได้เบิ้นมือต่อได้
บริการส่งถึงที่
ครับใกล้ไก่ก็จังมาคุยกันเบิ้งครับพี่น้อง เอาเบอร์โทรนะพ่อสี่สิบห้า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้า
พ่อทิน
พ่อทินงัวงาม สว่างแดนดินนะพ่อเนาะ
ระว่างอย่างนี้
เออทับโตหรือทับหลอดกันล่ะ
ครับตัวครับตัว
ทับโตเนาะเอาโอกาสติดมันก็สูงแล้วครับพี่น้องทับโตเอาขอบคุณหลายๆพ่อทิน
ครับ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 
ครับผมอ่ะฝากพ่อทินไว้ครับพี่น้อง โอ้มันอย่างเนาะพี่น้องคือจุงงัวมากินหญ้าอยู่ข้างป่านี่เนาะ
เห็นมันแหนดีไหมจ้าเออเล็บโตนมันก็แล้วมันไม่
โอ้ของเขาบ่ครับ
จ้าแม่
ครับผมหลายมันได้แล้วครับแม่นี่
สองหมื่นห้าจ้า
สหา
จ้า
มองมองต่อบ่ครับหรือมองเอา
มองห้องจ้าห้องไว้จ้าห้องไว้ต่อรองได้จ้า
ห้องเนาะ อืมกินหญ้าว่านป่นครับรุ่นนี้
จ้ากินยาดีหลาย
กินหญ้าบ่เลือกครับ หญ้าอยู่ข้างเอ่อสนาม สูงก็สิร้อยสามสิบกว่าครับแม่นี่เครื่องดำ แม่นางน้อยอ่ะเบื้องด้านนี้กันนะทั้งนั้นสีบ่ชัดปานใดครับพี่น้อง นี่ผู้ใดมักกินหญ้าดีๆครับนางน้อยบือลึงชัดครับ เปิดอยู่เท่าไหร่ก่อนล่ะครับ
เปิดที่สองหมื่นหาจ้า
เสาหาคุยได้ต่อได้นะครับเนาะ
ได้จ้า
อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดหกเก้า
แปดหกเก้า
สี่หนึ่งหกสอง
สี่หนึ่งหกสอง
ซื้อเปรี้ยวจ้า
อ่าห้อยเปรี้ยวนะครับเนาะอยู่ทางไหนเนาะบ้านเฮา
จ้า ข้างอันน้องหานจ้า
หนองหานเนาะครับเนาะอุดร
จ้า
ครับผมอ๋อขอบคุณครับห้อย ครับ
จ้า
บางทีพี่เฮามาไกลแล้ว
ครับ เอาห้อยนิดหมานไปครับมื้อนี้
ยังประมาณครับ
ยังบ่หมานไปรอไปจังหน่อยกับหมานเจ้า
เอามีลูกก่อนจ้า
พอพวนจัดหยังครับมาฝากพี่น้องมื้อนี้
เอาแม่ลูกก่อนแม่ลูกก่อน
เอาเริ่มจากแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ลูกตัวเมีย ลูกแรกบ่พ่อนี่
ลูกแรกลูกแรก
ครับลูกแรกลูกตัวแม่ครับ แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ เครื่องอม ลูกเครื่องดำ เปิดเท่าไรพ่อโคมลูกตัวแม่
สี่หมื่นสอง
สี่สิบสอง
ครับผม
ต่อได้ป่พ่อ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
อ่ะคุยได้ต่อได้ครับ ลูก ตัวแม่แม่โค้งสร้างสูงดีครับชุดนี้ ประกันตำนี้ให้นะพ่อเนาะทางแม่เพิ่น
ประกันตัวนี้แจ้งค้าประกันเออมาเลยพี่บาท
ครับ อ่าแล้วก็
เอาตัวนี้ก่อน เลี่ยงเลี่ยง
แม่ติดด่างจักหน่อยครับตัวนี้
ผมติดแล้วเด้อตัวนี้นะ
แม่นาง
แม่นางสาว
สมแล้ว
แล้ว
สมหยังละพ่อตัวนี้
สมโตมาสองเดือนกว่าแล้ว
สมโตเนาะ ได้
ครับผม
ได้ได้โดนไปไหนพ่อตัวนี้
สองเดือนกว่าละ
สองเดือนกว่า สมโตสองเดือนกว่าเอา โอกาสติดมันสูงครับสมโต
ติด
ติดด่างจักหน่อยเด้อพี่น้องสูงก็สิประมาณร้อยสามสิบ
อุบอยอุบลเป็น
ร้อยสามสิบห้าบวกครับ สิเกือบร้อยสี่สิบอยู่พี่น้องร้อยสามเจ็ดสามแปดคิดว่าบ่ขาดไทย ตัวนี้เครื่องดำ อ่าทับตัวประมาณสองเดือนแล้วเปิดเท่าไหร่พ่อ
เศร้าสามห้าร้อย
สักสามห้าร้อย
เป็นยังไงเจ้า
โอ้ แม่ม่านครับพี่น้องเศร้าสามห้าร้อย
หายไปตามเนื้อ
นี่ครับหัวหน้า
ไอ้มองมองเอาบ่ครับนี่
ผ้าไป ก็ได้หน่อยๆเออ
ต่อได้จังหน่อย
ก็ได้เบิ้เมื่อ
อ่า
ก็ได้เมื่อ
พอได้คุยกันเนาะพ่อเนาะ
ก็ได้คุยกันกับพ่อตอมันจะไม่ได้คุยกัน
อ่า ครับมันสิสุดจุดปุดบ่มีหม่องไปเด้อพี่น้องนี่โอ้ยแม่ม่านครับเศร้าสามโครงสร้างดีครับพี่น้อง
สาว ครับม่านสาว
ครับอ่ะแล้วก็ ตัว
เอาอีนี่ก่อน
ซ้ายมือ สูงจนเทินครับแม่นี่
เพิ่นเป็นตัวงัวแดงเพิ่นแก้
แดงจึงครึ่ง
เพิ่นแก้งัวขาวบ่ได้รถเพิ่น
สูงก็สิประมาณ ร้อยสี่สิบอยู่ท้ายพี่น้อง เครื่องดำ ตัวนี้ อ่าบอลทำมันสมเนาะ
ยังยังยังเกี่ยวว่าต้นล้น
ครับ
เราลุงอยู่
แม่อ่านางน้อยบามันฟันน้ำนมครับพี่น้อง ครับ เปิดเท่าไหรครับแม่นางน้อย
เก้าเก้าห้าร้อย
สาวเก้าห้าร้อยอ๋อก็ยังพอฟังครับเอาไว้ไว้เฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับ ตัวนี้แม่นบ่ครับตัวนี้แม่นบ่
ก็แม่น
เออทะเบียน
เอาตัว
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกัน
ฮะ
ราคาเดียวกันแล้ว
ราคาเดียวกัน
ห่วย
เก้าเก้าคือกัน
เราก็
เศร้าเก้าห้าร้อยคือกัน
จ้า
เอาคือเปิดซ้ำกัน
เอากัน
เปิดซ้ำกันว่ามันงัวสูสี
ตัวนี้คือบักใหญ่หนึ่ง
ไงก็สร้างมัน
เออ
โอ้
จำ
โห
เป็นเงินจังสันเด้
โอ้คือใจแท้วะ
เรียน
พอพวนไหม
จำเป็นเงินจังสัน
เอาหนาโหนกโน้นครับแม่ใหญ่นี่
แม่มันใหญ่ทั้งหมด
ครับ
แม่มันออกงาม
ยาวอาดลาด
ในร่องแล้วคน
หูดำแข้งดำ เครื่องกระดำ อ่าแต่ว่าหางมันยาวปานใดครับตัวนี้ เศร้าเก้าวะตีนี่ก็ได้
เก้าเก้าห้าร้อย
เศร้าเก้าห้าร้อย ยังคุยได้อีกอยู่
ไม่ได้อยู่
อ่ะเบิดไปครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวทั้งพี่ครับบัตรหนึ่งเขานะ
อ่ะเดี๋ยวครับเบอร์โทร พ่อพวนครับผม
ศูนย์ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปด
ครับผม
พ่อพวนเนาะครับเนาะอ่ะสว่างแดนดินจัดงองามมาฝากพี่น้องคือเก่าราคาพอฟังครับ
ครับ ไปยังเสียรัด
เขตเขตของในห้างครับเขต
อ่ะ เอามาเบิ่งห่างใหญ่จาก เมืองอุดรครับจากเอ่อหนองหานเนาะครับเนาะ ลูกตัวแม่
ครับเปิดไปสี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้า
ครับลูก
แม่ลูกลูกตัวเมียครับลูกลูกแรก
ลูกแรกครับ
ครับ
ลูกตัวเมียเลยครับเนี่ย
ท่านพ่อเดือนไปครับแล้วนี่
ครับ ได้ประมาณยี่สิบมือครับ
ครับบางวันพ่อเดือนเนาะลูกตัวแม่ครับ นี่กำลังเป็นตะยอกครับ นางน้อยอ่าแม่นี่ก็สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับ
สี่หมื่นกว่าเนี่ยนะแต่ว่า ใกล้สี่หรอก
รู้จักพ่อมันบ่ครับตัวนี้เพิ่นสมหยังมาเนาะ
อันนี้มันนั่น ทับตัวครับ
ทับตัวเนาะ
ครับขอบคุณ
อ่ะ ลูกตัวแรกเพิ่นทับตัวมาครับพี่น้อง ใหญ่เลิกครับแม่เพิ่นนี่ เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไปสี่หมื่นเก้า
สี่สิบเก้า กลับมาต่อเอาเนาะครับเนาะอ่ะผู้ใดมักแม่ใหญ่ๆครับได้ลูกโตแม่
บ่เสี่ยงเลยครับ
ครับผม อ่ะ
คมหนึ่งครับขนาด
แล้วก็มีอีกคมหนึ่ง ลูกตัวผู้ตัวแม่ครับทั้งนี้
อันนี้ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียคือกันเอาแดงจึงเครื่องครับ
คมนี้ได้สามเก้าครับ
อ่ะถือลงมาครับสามสิบเก้า ตัวนี้ลูกแรกหรือลูกสองเนาะนี่เนาะ
เป็นงัวลูกแรกครับ
ลูกแรกคือกันเอาแม่ก็สูงดีครับร้อยสี่สิบบวกลบครับ เครื่องดำ ลูกตัวเมีย ลูกตัวแม่นี่ก็เครื่องดำคือกันครับเอา
นี่ครับผมหนึ่ง
ติดโบสให้แล้ว
ครับ
สามสิบเท่าใดกันแล้วครับนี่
สามเก้าครับ
สามเก้าคู่ใดต่อได้
ครับคุยได้ครับต่อได้เบิดมือ
อ่ะ
พวกนี้เปิดไว้สี่สิบครับไล่เขาเนี่ย
สี่หมื่นแม่หัวหลุนครับลูกตัวเมียคือกันโอ้มีแต่ลูกตัวแม่ครับมือนี่ ลูกแรกบ่ครับนี่ก็ได้
ครับลูกแรกครับ
อ่าเครื่องดำครับตัวนี้ก็ได้ลูกกำลังแหน เอ่อนมแม่อยู่นี่พี่น้องเอาเบิ่งรอบๆครับ ครับสูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบคือกันผู้ใดมัก หัวโล้นหัวงามครับใส่เมาเปิดเท่าไหร่ครับกลมนี่
เปิดไปสี่สิบครับ
สี่สิบเพียงเพียงเนาะอ่าก็คุยได้ต่อได้อ่ามาต่อเอา
แม่น อันนี้
แล้วก็
แม่นั่งเปิดไปสองหมื่นครับ
นางน้อยสองหมื่น มองเอาบ่ครับหรือมองต่อตัวนี้
ครับครับต่อรองได้คือกันครับ
ต่อได้อีกอยู่พี่น้องก็สิเหลืออยู่หลักหมื่นกว่าเท่านั้นตัวพี่น้องมันเปิดสองหมื่นเอาบือลึงชัดเจน สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบครับนางน้อยตัวนี้ เครื่องดำอ่ะ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสามเลยครับ
สามสิบสาม สถานะเป็นยังไงครับตัวนี้
สถานะก็แยกลูกครับ
ท้อง ท้องว่างหรือทับสมแล้วครับตัวนี้
ก็ง่วงของมันไหมครับเพราะว่าลูกมันตัวผู้ผมแยกออกไปแล้วครับ
คุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะตอนนี้เอา
ครับพูดกันประมาณ สามหมื่นสาม
แยกลูกไปตัวผู้ ตัวต่อไปสิวางลูกที่สามมั้งครับตัวนี้
ประมาณนั้นครับ
ครับสูงสิประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับเครื่องดำหางลากครับหางยาวดินหางยาวเกือบลากยาว ใหญ่ครับโบดครบเท่าไหร่ครับแม่แยกลูกตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นสามครับ
สามสิบสามเนาะอ่ะก็มาคุยเอาครับ
แล้วก็แม่นี่เปิดไว้สามสิบเจ็ดครับ
พอดินพันทายแล้วครับตัวนี้
เออโอ้ที่ใช่แล้วครับ
ครับอ่ะ
แม่นี่เปิดไว้สามหมื่นสามเลย
แม่หัวโล้น
ครับงวดสาวครับ นะฮะนาทองครับ
แม่ม่านทองแรกวันถอดตัวนี้เอา ผู้ใดมักแม่ม่านทองแรกแม่หัวโล้นครับ
ครับครับผ่านรอบครับสามเดือนแล้วครับ
ครับ ทับผ่านรอบได้โดนไปแล้วครับ
สามเดือนแล้วครับ
ทับทับอย่างมา
ถ้าพอพันอยู่บ้านครับ
ทับพอตัวสามเดือน เอาโอกาสติดสูงเร็วครับทับตัวเครื่องอมสูงร้อยสี่สิบกว่าครับตัวนี้เปิดเท่าไรครับแม่
เปิดไว้สามหมื่นสามครับ
สามสิบสามเนาะเอาแม่ม่านทองแรกแม่หัวโล้นทับตัว สามเดือน
อันนี้บาทสามครับ
ไอ โคมลูก ตัวแม่คือกัน
แม่มัดทั้งสามครับ
แม่
<laughs> แม่กับแม่เอี้ยกับแม่
เอา ชุดชุดสามบ่ครับนี่
สามครับ
เออสามหัว
ครอบครัวเดียวกันครับ
สามหัวใจสามนางครับ
ครับเปิดไปสามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหก ตัวทั้งพุ่นลูกแรกเพิ่นเนาะครับเนาะ
ลูกแรกครับตัวนั้น
อ่าตัวนี้ลูกที่สองอ่าตัวแม่เบิดครับ
ครับ
ตอนนี้คือสีทองว่างอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าแม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ
ร้อยสามห้า
ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบบวกจังหน่อยครับนี่เอาแม่มุมแต่ว่าทรงลูกแดงทั้งสองลูกตัวแม่ทั้งสอง
ครับ
เท่าไหร่ครับจุดสาม
ยังได้สามสิบหกครับ
สามสิบหก ต่อได้ป่ะครับผมนี่
ต่อได้เบิดมือครับ
ต่อได้อีกเอา
<laughs> ส่งฟรีห้าสิบกิโลครับเปิดโทรกันศูนย์แปดสาม
เบอร์โทร ครับผม ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้าครับ
แปดสองเจ็ดห้า
ครับ
ห้อย
ห้อยรัดหนองหานครับ
ห้อยรัดทั้งหนองหานอุดรนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมามือนี่
ครับ
เอาขอบคุณครับห้อยครับ
ครับครับผมครับผม
อ่ะมักชุดใดอยากสอบถามยังเพิ่มเติมกะโทรมาตามเบอร์โทรเด้อพี่น้องงัวเพิ่นหลายผมอาจสิสอบถามบ่เบิดพี่น้องก็สอบถามอ่าเอาอีกจังหน่อยครับพี่น้อง แม่นางทับสมไปครับแม่นี่
สมไปได้สามเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้สามเดือนกว่าแล้ว สมสมยังมาเนาะ
สมโตครับ
สมโตเนาะ โอ้สามเดือนแล้วครับถ้าตรวจก็ คูรูแล้ว ต่ำมือแล้ว สูงก็สิประมาณร้อยสามสิบห้าครับตัวนี้เครื่องอม ร้อยสามห้าบวกเนาะครับเนาะสูงดีอยู่ครับ เปิดเปิดเท่าไหร่ครับผม อืม เศร้าหกครับพี่น้อง เป็น ราคาห้องเด้อพี่น้องกระต่อได้อยู่เนาะครับเนาะ นี่ แม่ท้องแรกครับพี่น้อง สามเดือนแล้วสมตัวมา ผู้ได้ต่อได้
เทือกตัวนึงอยู่ผม
เอาละครับมีผู้น้อย มามาเบิ่งผู้น้อยครับ ผู้ใดหาผู้น้อยอยู่ ผู้น้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้ สิบสี่ห้าร้อยเอาผู้ใดหาเขาเลี้ยงเขาขุนอยู่ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบ ห้าประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนี้ อ่ะโครงสร้างดีสีใช้ได้ครับพี่น้อง ไข่กระดำอยู่ ตัวนี้สิบสี่ห้าร้อยอ่าผู้น้อย อ่าแม่ม่านทองแรกนั่นสาวหกเนาะ
แม่นครับ
อ่ะผู้ใดต่อได้ทั้งสอง
ครับ
เบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
ครับพอสายันบันดงนะครับ
โอ้สายันทั้งสว่างนี่เนาะ
ครับครับ
อ่ะขอบคุณครับผมอ่ะฝากแม่ม่านแล้วก็ ผู้น้อยไว้ครับพี่น้อง ของเฮาบ่ห้อย
ครับ ครับผม
จัดควายงามมาฝากพี่น้องห้อยมาแต่ใส่เนาะครับนี่
ขอนแก่นครับ
ฮะ
ขอนแก่น
โอ้มาแต่ไกล
ครับไก่อยู่ครับ
ครับ แม่ทั้งสองบ่ครับ
ครับแม่ลูกครับ
โอ้มันเป็นแม่ลูกป้าลูกหยังล่ะครับนะ
เป็นบ่มีใบเอกสารนะครับ
บ่มีเอกสารเนาะ แต่ว่าโอ้งามครับลูกโตแม่
ครับผม
ได้ยักเดือนแล้วครับลูกตัวแม่นี่
ได้สิบเดือนครับ
สิบเดือนเอ้าวันพอปีครับพี่น้องแต่ว่าสูงใหญ่ โอ้งามงามครับขนทองเลยตัวนี้
แม่ร้อยสามแปด
แม่สูงร้อยสามแปด ตอนนี้เป็นยังไงครับทับสมไป
ท้อง ห้าเดือนกว่าครับ
ท้องห้าเดือน
ครับผม
ใส่ยังครับมาในท้องเพิ่น
ครับ ลูกซ้ายของเก้าเจริญครับ
ทับโตเนาะแต่ว่าเป็นลูกเก้าเจริญ
ครับโตครับ ของเก้าเจริญครับ
อ่าในท้องนี่เป็นหลานเก้าเจริญวันเถอะ
ครับผม
ลูกที่สองบ่ครับในท้อง
ลูกที่สองในท้องครับ
นี่พี่น้องเขาประกันท้องให้บ่จุดนี้
ประกันท้องครับ
ประกันท้อง สูงเท่าไรครับแม่เพิ่นร้อย
ร้อยสามสิบแปดเลยครับ
ร้อยสามสิบแปดอ๋อเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งเอิกครับ เปิดเท่าไรครับชุดใหญ่เฮา
เปิดไว้ ซื้อสองได้สามเปิดไว้เจ็ดหมื่นสองครับ
เจ็ดสิบสอง
ครับผมต่อรองได้
กับ กับมาคุยเอานะครับเนาะ
ร้อยกิโลส่งฟรี
ครับประกันท้องแล้วก็ประกันตำนี้ให้ทุกอย่าง
ผมครับ
ครับ
นี่
ใหญ่เลิกครับ
อีกตัวหนึ่งครับเนี่ย
เจ็ดสิบเท่าไรกันแล้วครับ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองคุยได้ต่อได้อ่ะแล้วก็
ครับตัวนี้ขายเบาๆครับราคาถูกๆแม่นางครับ
แล้วก็แม่นางเนาะครับเนาะตัวนี้ สูงเท่าไรครับตัวนี้
ราคาเกษตรกรร้อยสามสิบบวกลบครับ
ร้อยสามสิบบวกลบอ่าแม่นางราคาเกษตรกรเพิ่นว่า
ผม ครับผม
เปิดเท่าไรครับแม่นี่
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันครับ
โอ้พอฟังครับพี่น้อง นี่หางโอ้ว่ามันหางงัวครับหางยาวหางจับดีตัวนี้
สองหมื่นเก้าพัน
คุยได้ต่อได้คือกันเนาะครับเนาะ
ได้ครับ
อ่ะเบอร์โทร
ทำเพื่ออุดรครับเนี่ย หูฟ้อนลำ
นี่อัตลักษณ์เพิ่นเนาะครับเนาะเอกลักษณ์เพิ่นหูวอนล้ำครับ
ครับ ครับผม
ไอ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปด
ครับพ่อใหญ่อ้วนขอนแก่น
พ่อใหญ่อ้วนทั้งขอนแก่นเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
อ่ะ จัดงัวงามเอ่อควายงามมาฝากพี่น้องครับมื้อนี้เอาขอบคุณหลายๆห้อย
สวยงามครับผม ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะ ได้ยังห้อยตีมาฝากพี่น้องมื้อนี้
แม่แม่ลูกแม่ครับ
โอมลูกตัวแม่
ครับ
โอ้แม่มาเลิกดีแท้พี่น้องใหญ่ๆเลิกๆครับ ใส่ลูกเพิ่นตัวใด
นี่นะครับลูกตัวใหญ่ๆเลย
อ่ะ ทั้งนี้เนาะ
ครับ
อ๋อลูกก็เริ่มเป็นนางน้อยแล้วครับพี่น้องนางใหญ่แล้ว ได้ยักเดือนละลูกเพิ่นนี่ ห้าเดือนกว่า หางดีครับหางยาวดีแม่นี่ท้ายดีครับนางน้อย สูงเท่าใดแม่เพิ่น ร้อยสามสิบเจ็ดวัดแล้วเนาะ ประกันตำนี้ให้แข้งขาดี
ตำนี้
ครับ ไอตอนนี้แม่เป็นยังไงครับสมไปละ
แม่ท้องแล้วครับ
แม่มัน
มันสามเดือนแล้ว
สามเดือนใส่ยังมาเนาะ
ใส่สมโตรัดลูกปังแปดริ้วครับ
โอ้สมโตเป็นลูกปังแปดเลี้ยว
ครับซื้อสองได้สาม
เป็น เป็นหลานปังพันเถาะอยู่ในนี่
ร้านปังครับ
ครับลูกที่ใดเพิ่นในท้องตัวนี้
ที่สามครับ
ลูกที่สาม
ครับ
นี่พี่น้องโอ้ ทั้งเลิกครับพี่น้องสุดยอดครับ
ขาใหญ่
เรียบใหญ่ครับ
ปากใหญ่ กินเก่ง
เปิดเท่าไดล่ะชุดอ่า
ปากเก่ง เกือบเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าชุดสองได้สามเนาะ
ครับ
กะมาต่อเอา
ตัวใด
ถ้ามากนำเอาเบอร์โทรละ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เจ็ดสี่แปดสอง
เจ็ดสี่แปดสอง
ครับ
ห้อย
ห้อยตีครับ
ตีเนาะทั้งเจริญศิลป์เนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับผางห้อยตีไว้ครับพี่น้องผู้ใดมักลูกตัวแม่แล้วก็แม่มัน ห้าเดือนนะ
สามเดือนครับ
จักจักเดือนก็ล่ะ
สามเดือน
มันสามเดือนเอาประกันให้ปะ
การสิว่าท่านตรวจครับแต่ว่าคิดว่ามันติดแล้วล่ะ แต่มันตรวจนะก็สิประกันให้แล้วครับ
ถ้า ครับถ้าพี่น้องอยากได้ความมั่นใจก็มาคุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะเรื่องตรวจเรื่องเช็คครับผมอ่ะมาคุยกันกับห้อยตีครับผมสามเดือนแล้วตรวจได้แล้วพี่น้อง
ได้โทรถามได้ครับ
ทุกวันเสาร์แล้วกับวันอังคารครับมาพบมาพ้อกันเด้อพี่น้องทั้งสนามบ้านโคกเจริญครับอำเภอ สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ